กรมประมงมีการป้องกันการแพร่กระจายของสัตว์น้ำต่างถิ่น หรือ Aquatic Alien Species ชนิดพันธุ์ที่เป็นอันตรายร้ายแรงต่อมนุษย์ ระบบนิเวศ รวมถึงสัตว์น้ำประจำถิ่น ด้วยการออกมาตรการในการควบคุม กำกับ ดูแลการนำเข้า และการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำต่างถิ่นอย่างเข้มข้น ภายใต้พระราชกำหนดการประมง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติม มาตรา หกสิบสี่ ที่ห้ามครอบครองสัตว์น้ำต่างถิ่นที่อันตรายสูงโดยเด็ดขาด สาม ชนิด คือ ปลาปิรันย่า ปลาดุกไฟฟ้า และปลาไหลไฟฟ้า เนื่องจากเป็นสัตว์น้ำที่อาจก่อให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายมนุษย์ หรือสัตว์น้ำอื่นๆ มาตรา หกสิบห้า ที่ห้ามเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำต่างถิ่น สิบสาม ชนิด ที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นอันตรายต่อระบบนิเวศ และสัตว์น้ำประจำถิ่น ได้แก่ หนึ่ง ปลาหมอสีคางดำ สอง ปลาหมอมายัน สาม ปลาหมอบัตเตอร์ สี่ ปลากระพงนกยูงทุกชนิด ในสกุล Cichla ห้า ปลาเทราท์สายรุ้ง หก ปลาเทราท์สีน้ำตาล เจ็ด ปลากระพงปากกว้าง แปด ปลาโกไลแอทไทเกอร์ฟิช เก้า ปลาเก๋าหยก หรือ jade perch สิบ ปลาที่มีการดัดแปลงหรือตัดแต่งพันธุกรรม เช่น ปลาเสือเยอรมันเรืองแสง ปลาม้าลายเรืองแสง ปลาเสือสุมาตราเรืองแสง เป็นต้น สิบเอ็ด หอยมุกน้ำจืดจีน สิบสอง ปูขนจีน และ สิบสาม หมึกบลูริง หรือหมึกสายวงน้ำเงินทุกชนิด ในสกุล Hapalochlaena หากผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา หกสิบสี่ และ หกสิบห้า แห่งพระราชกำหนดการประมง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติม มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และยิ่งไปกว่านั้น หากนำสัตว์น้ำต่างถิ่นดังกล่าวไปปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติ หรือแหล่งน้ำสาธารณะ เช่น ห้วย หนอง คลอง บึง แม่น้ำ มีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สอง ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นอกจากนี้ กรมประมงได้มีการแต่งตั้งชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจ เพื่อเฝ้าระวังและติดตามการแพร่กระจายของสัตว์น้ำต่างถิ่นในทุกลุ่มน้ำ เพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจสอบ ควบคุม และบังคับใช้กฎหมายภายใต้มาตรา หกสิบสี่ และมาตรา หกสิบห้า อย่างต่อเนื่องและใกล้ชิดทุกจังหวัด เป็นการป้องกันและเตรียมความพร้อมในการวางแผนจัดการให้มีประสิทธิภาพและทันท่วงที ผู้ใดพบเห็นสัตว์น้ำต่างถิ่นในแหล่งน้ำ หรือพบการครอบครองสัตว์น้ำต่างถิ่นที่อันตรายสูง สาม ชนิด คือ ปลาปิรันย่า ปลาดุกไฟฟ้า และปลาไหลไฟฟ้า รวมถึงผู้ที่ไม่มีใบอนุญาตเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทั้ง สิบสาม ชนิด ให้รีบแจ้งหน่วยงานกรมประมงในพื้นที่ หรือกองวิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืด กรมประมง โทร ศูนย์ สองห้าหกสอง ศูนย์สี่เก้าสี่ เพื่อให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทำลายสัตว์น้ำหรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์น้ำนั้นโดยเร็ว ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประมง